นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในบทที่ทรงตรัสกับท่านพระอานนท์ ทางแห่งชื่อ ทางแห่งนิรุตติ ทางแห่งบัญญัติ ทางที่กำหนดรู้ด้วยปัญญาและวัฏฏะสังสาระ ย่อมเป็นไปด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ความเป็นอย่างนี้ย่อมมีเพื่อบัญญัติคือนามรูปกับวิญญาณ และอีกบทหนึ่ง ชื่อทางแห่งชื่อ ทางแห่งนิรุตติ บัญญัติทางแห่งบัญญัติการแต่งตั้ง ทางที่กำหนดรู้ด้วยปัญญา วัฏฏะยังเป็นไปอยู่ตราบใด วัฏฏะสงสาระยังคงหมุนเวียนอยู่ตราบนั้น เพราะรู้ยิ่ง วัฏฏะสงสาระนั้นภิกษุจึงหลุดพ้น ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรกับพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ารูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี้ จักได้เป็นอัตตาแล้ว รูปนี้ไม่พึงเป็นเพื่ออาพาธ และบุคคลพึงได้ในรูปในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณว่า รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปเวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะรูปเวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณเป็นอนัตตา ฉะนั้น รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลย่อมไม่ได้ในรูปในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณว่า รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ทรงตรัสถามพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสำคัญความนั้นเป็นไฉน รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ทรงตรัสถามว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า ทรงตรัสถามว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระเจ้าข้า ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์อีกบทหนึ่งว่า รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มิใช่ตัวตน ก็หากว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี้ ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในรูปในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณว่า ขอรูป ขอเวทนา ขอสัญญา ขอสังขาร ขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะเหตุที่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มิใช่ตัวตน ฉะนั้น รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และไม่ได้ตามความปรารถนาในรูปในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณว่า ขอรูป ขอเวทนา ขอสัญญา ขอสังขาร ขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย องค์ธรรมที่ยกมานี้นับได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งความยาก ยากในการเข้าถึง เหตุที่กล่าวเช่นนี้ก็ด้วยว่ามีทั้งผู้ที่ยกบทพยัญชนะที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและนักปฏิบัติมาจำแนก จำแนกแล้วให้อธิบายความหมายแห่งองค์ธรรมที่แตกต่างกัน ผู้ที่ยกพระสูตรมาจำแนกก็ขัดแย้งกันในหมู่ผู้ที่ยกพระสูตรด้วยกันมาจำแนก คือเห็นอรรถะที่ต่างกัน นักปฏิบัติก็เห็นอริยสัจที่ต่างกันในหมู่นักปฏิบัติด้วยกัน เมื่อเป็นดังนี้แล้วเราจะทำไฉน จะทำไฉนคงไม่มีใครสามารถตอบเราได้ พระผู้มีพระภาคพระองค์ก็ทรงตรัสว่าตถาคตเป็นแต่ผู้บอกทาง การบอกทางของตถาคตนั้น ทรงตรัสกับคณกะโมคคัลลานะว่า ดูก่อนพราหมณ์ เราอาจบัญญัติการศึกษาโดยลำดับ การกระทำโดยลำดับ การปฏิบัติโดยลำดับ เปรียบเหมือนคนฝึกม้าผู้ฉลาด ได้ม้าอาจาไนยตัวงามแล้ว เริ่มต้นทีเดียว ให้ทำสิ่งควรให้ทำในบางเหียน ตอนนั้นจึงให้ทำสิ่งที่ควรให้ทำยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉันใดดูก่อนพราหมณ์ ฉันนั้นเหมือนกันแล ตถาคตได้บุรุษที่ควรฝึกแล้ว เริ่มต้นย่อมแนะนำอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุมาเถิด เธอจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกข์ สังวรถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่ จงเป็นผู้เห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด เมื่อเราสำคัญตนว่ารักตน รักตนยิ่งกว่ารักใครๆ เข้าลักษณะว่ารักตัวกลัวตาย ก็เลยเอาตัวรอดเป็นยอดดี เมื่อแผ่นดินทรุดเราก็อาจหนีได้ ไฟไหม้เราก็อาจหนีได้ น้ำท่วมเราก็อาจหนีได้ สงครามเราก็หนีไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง สมัยนั้นๆเราก็อาจรอดชีวิตได้ ก็แต่ว่าวัฏฏะสงสาระนั้นตราบใดยังไม่นิพพาน ตราบนั้นแผ่นดินทรุด ไฟไหม้ น้ำท่วม สงครามก็ยังตามหลอนไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นแล้วการศึกษาโดยลำดับเราจะต้องเป็นม้าอาจารย์ในที่เชื่อฟังคนฝึก เชื่อฟังด้วยการให้ทานอยู่ในศีลและกำหนดรู้ทุกขอริยสัจคือภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญาให้ถึงพร้อม ประพฤติอยู่ในวนปัตอันหมายถึงอปริหานิยธรรม อยู่ในประเทศในภาคไหน ในจังหวัดในหมู่บ้านในสังคมไหน ก็ต้องเคารพในกฎระเบียบของสังคมนั้นๆ ประเทศไทยเรามีภาษาไทยเป็นภาษาที่ใช้ประจำชาติ เรามีพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน เป็นข้อกำหนดในการเขียน การอ่าน การสะกด การัน เป็นต้น เป็นมาตรฐานเดียวกัน นั่นหมายถึงภาษาไทยต้องใช้ ต้องเขียน ต้องอ่าน เหมือนกันหมด อปริหานิยธรรมเป็นบทกำหนดเพื่อใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน เพื่อความเจริญขจัดความขัดแย้งทั้งตัวเราเองและสังคมด้วย อปริหานิยธรรมกับอริยสัจไม่เกี่ยวข้องกัน กล่าวคืออริยสัจเป็นสัจจะความจริง เป็นอากาลิโก ถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดกาล แต่อปริหานิยธรรมจะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยของผู้คนของสังคมในยุคนั้นๆ เป็นต้นว่า เมื่อ 30 ปีที่แล้วคำว่าสัปดาห์ เขียนเหมือนกันกับปัจจุบัน แต่อ่านว่าสัปดาห์ พอมายุคปัจจุบันสามารถอ่านได้ทั้งสองอย่าง คืออ่านว่าสัปดาห์และสัปดาห์ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเราผู้ใช้ชีวิตอยู่ก็ต้องยอมรับและปฏิบัติตาม จะยกอริยสัจที่เป็นอากาลิโกขึ้นมาคัดง้าง ลักษณะนี้ไม่เกี่ยวกันเลย ผู้เป็นบัณฑิตจะไม่ยกอดีตมาคัดง้างความเป็นอยู่กับปัจจุบัน นี่แลอปริหานิยธรรมที่ถึงพร้อมด้วยความสะอาด ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ในชีวิตประจำวัน อันจะนำไปสู่ศีลสมาธิและปัญญา ทุกข์กับสุข และอนัตตากับอัตตา เหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร จะได้ยกจำแนกเพื่อให้เราได้พิจารณาโดยลำดับ สาธุ